สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้หมออีจะพาไปเที่ยว จังหวัดเล็กๆ ในภาคตะวันออกของประเทศไทย แต่เป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ จากการที่มีแม่น้ำบางปะกงไหลผ่าน มีเรือกสวนไร่นาและผลไม้ประจำถิ่น ที่นี่คือฉะเชิงเทราแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย เขาอ่างฤาไนป่าสมบูรณ์ ฉะเชิงเทราแบ่งการปกครองเป็น 11 อำเภอ ต้นไม้และดอกไม้ประจำจังหวัดคือ ต้นและดอกนนทรีชื่อเรียกหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราคือเมืองแปดริ้ว ที่เรียกแปดริ้วเพราะอะไร เพราะว่าปลาช่อนที่นี่ตัวโตกว่าที่ไหนๆ เพราะแม่น้ำบางปะกงอุดมสมบูรณ์น้ำไหลเชี่ยวกราก ปลาที่อื่นอาจจะริ้วได้แค่ 5-6 ริ้ว แต่ที่นี่ริ้วได้ถึง 8 ริ้ว และท่านทราบไหมว่าที่ฉะเชิงเทรานี้มีองค์พระพิฆเนศให้สักการะได้ครบทั้ง 3 ปาง เริ่มต้นจากสถานที่แรก เดินทางไปที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราไปที่อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อน ท่านจะได้พบกับพระพิฆเนศองค์ยืน เนื้อโลหะสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกสูงถึง 39 เมตร เป็นองค์พระที่แสดงถึงความสำเร็จสมความปรารถนา ด้านบนมีตัวหนังสือโอม พระหัตถ์ทั้งสี่ถือขนุนกล้วยอ้อยมะม่วง ซึ่งเป็นผลไม้มงคล ให้มีคนสนับสนุนเหมือนขนุน ทำการงานคล่องเหมือนกล้วย ชีวิตหวานชื่นเหมือนอ้อย และราบรื่นเหมือนมะม่วงสุก องค์พระก้าวเท้าไปข้างหน้าเล็กน้อย แสดงถึงความเจริญก้าวหน้า มีดอกบัวเป็นกำไลข้อมือข้อเท้า แสดงถึงเป็นผู้มีปัญญา และมีหนูยืนอยู่บนลูกมะพร้าว แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ สถานที่ที่ 2 เดินทางออกจากอำเภอคลองเขื่อน ไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เพื่อไปสักการะพระพิฆเนศปางนั่งประทานพร ณ วัดโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีขนาดสูงเสียดฟ้าสูงถึง 49 เมตร กว้าง 19 เมตร ผิวสีชมพูสดใส และแห่งที่ 3 เราจะกลับเข้าสู่อำเภอเมือง ตรงไปที่วัดสมานรัตนาราม ฝั่งชายน้ำบางปะกง ยามเมื่ออาทิตย์อัสดง ใกล้จะค่ำลงแล้วนะ แม่จ๋าแม่เห็นแม่น้ำไหมคะ อันนี้แม่น้ำอะไรคะ เอ้ยเก่งมากเลย แม่น้ำบางปะกง แม้จากไปอยู่ไกลแสน ก็ไม่ขอลืมแดน ที่เคยปักใจลุ่มหลง จะเฝ้าแต่ฝัน และที่วัดสมานรัตนารามนี้ ท่านจะได้สักการะพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข ซึ่งหมายถึงการอยู่ดีกินดี สุขสบายไม่ทุกข์ไม่โศก เป็นองค์พระปางนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สูง 16 เมตร ยาว 22 เมตร เนื้อสีชมพู ในพระหัตถ์ซ้ายถืองาที่หัก พระหัตถ์ขวาถือดอกบัว ด้านหน้ามีรูปปั้นของหนูมุสิกะ หรือหนูราชาโชค ให้กระซิบขอพรที่ข้างหูของหนู จะประสบความสำเร็จดังที่ขอ สักการะพระพิฆเนศครบ 3 ปางแล้ว ก็ได้เวลาเย็นย่ำต้องเข้าที่พักกันก่อนนะคะ ขอแนะนำที่พักที่อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อโสธร ห้องกว้างขวาง สะอาดสะอ้าน ที่นี่เลยค่ะ Heaven Hotel ฉะเชิงเทรา มาชมแสงสียามค่ำคืนของเมืองแปดริ้วฉะเชิงเทรากัน และมาสักการะหลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรวราราม วรวิหาร สวัสดีค่ะ มาถึงฉะเชิงเทราแล้ว ก็ต้องมาทานอาหารที่ริมแม่น้ำบางปะกงนะคะ ร้านที่เรามาเนี่ยมีชื่อร้านว่ามีน้ำมีปลาค่ะ ก็ร้านเนี่ยทำเลดีมาก เขาบอกว่าทำเลดีมากที่สุดของฉะเชิงเทราเลย อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงเลย ส่วนอาหารจะเป็นยังไงนั้นต้องตามไปดูนะคะ มาค่ะ
น้ำลงไปหาทะเล น้ำลงไปหาทะเล
สุดยอด
เจอกัน
ถึงแล้วค่ะร้านมีน้ำมีปลา ตอนนี้ก็อาหารมาแล้วนะคะ
ในน้ำมีปลาอ๋อ
บรรยากาศ มีไม่ใช่ในค่ะ
มีนะครับมีน้ำมีปลามีน้ำมีนวล
มีน้ำมีปลา มีนามีข้าว <chuckles> อ่ะมาดูเมนูเนาะอ่ะพี่เอกแนะนำดีกว่าเนาะ
<laughs> นี่เลยตรงหน้าผมเลยโดนัท
ไม่ใช่
<laughs> ทอดมันกุ้งครับ
<chuckles>
มาเสิร์ฟมาแบบโดนัทเลย
โดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไหร่หนูจะมีไข่
ไอ้ตรงนี้มันจะมืดหน่อยนะอันนี้คือ ต้มยำเห็ด
ไม่ใช่ ต้มยำปลาคัง
<laughs>
ชิมให้ดูหน่อยสิ
ต้มยำปลาคังครับ
อยากรู้รสชาติน่ะไหนขอดูซิ เดี๋ยวอีชิมดูว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงสำหรับอาหารฉะเชิงเทรานะคะ
มีน้ำมีปลา
อุ้ย หาว่าพี่เอกบอกว่าหวานไม่นะ
ไม่เอกจะบอกว่าคนว่าผมคนชลบุรีเนาะ โซนนี้ก็จะกินออกติดหวานนิดนึง
อืม
บอกว่าเผื่อระวังไว้นะเผื่ออาหารมันจะติดหวาน
แซ่บ เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวนำ
เออไม่หวานนะ แต่ว่าเปรี้ยวหวาน <laughs> เปรี้ยวหวานไม่ใช่เปรี้ยวเค็มไม่ใช่เปรี้ยวเผ็ดนะเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวนำเปรี้ยวหวาน ก็แซ่บโล่งคอค่ะเราสั่งเป็นน้ำใส
แต่อร่อยอร่อย
ตรงนี้คืออะไรคะพี่เอก
ปลาหมึก ผัดไข่เค็มครับผมชอบกินปลาหมึก
ใช่เลยนะเพราะว่าไซส์ใหญ่มาก
ดูไซส์นี่ไซส์มาตรฐาน
อันนี้
ดูแล้วนะสดสดมากเลย
อ่า
อะไรเอ่ย
ยำ
ยำกุ้งฟู
กุ้งฟูยำกุ้งฟูกุ้งเป็นตัวตัว มีน้ำยำมานะคะ
แล้วก็ข้าวผัดรวมมิตร
อ่า ข้าวผัด ทะเล เราสั่งอีกอย่างหนึ่งรู้สึกจะเป็นอะไรวะเดี๋ยวนะ
ยำ
กุ้งซอสมะขาม กุ้งซอสมะขามไอ้ยกุ้งคั่ว
กุ้ง
อ่า
พริกเกลือ
กุ้งคั่วพริกเกลือมาแล้ว
มาแล้วนี่ครับ
โอ้อันนี้พอดีเป๊ะเลย
โอ้โหหนักมากเลยโอ้ โหนี่มันกี่โลครับเนี่ย
ก็หน้าตาดีมาก เดี๋ยวเราชิมแล้วเราจะบอก
ชิมขอชิมแค่ไอตัวนี้ก่อน ตัวน้ำ
อ่ะพี่เอกชิม
อร่อย อร่อยเลย
คือ
หอม หอมกระเทียมพริกไทย รับติดเผ็ดนิดๆอร่อยเลยครับ ต่อไปก็ต้องเนื้อกุ้งเนื้อกุ้งน่าจะมาตรฐานอยู่แล้วแหละจังหวัดนี้มันต้องแน่นอนอยู่แล้วเรื่องกุ้งแม่น้ำใช่ไหมครับ กุ้งนี่ต้อง the best อยู่แล้ว
อยากรู้ว่าซอสเป็นยังไงเดี๋ยวนะ
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
อันนี้คือปลาหมึก
ไข่เค็ม
ผัดไข่เค็ม
มัน มันไหม
ไม่รู้ว่าลองดูสิ
มัน
บอกไม่ถูก
เค็มเค็มมันมันกลมกล่อมกลมกล่อมหอมหอมหอมไหม
กินแล้วเหรอ
กินแล้วกินหนึ่งชิ้นแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวเราทานอาหารกันก่อน
เห็นวิวไหมเห็นวิว
โอ้ดูวิวแบบ
วิวสวยมากเลยสาธุสาธุ
สุดยอด
ขอให้ถูกหวยงวดหน้า ไม่เคยซื้อจะถูกได้ไงแน่หลวงพ่อบอก
โอ้ งามแท้บางปะกง ใครได้เห็นเมื่ออัสดง ก็คงสุดกล่าวคำชลาย อยากจะกล่าวชม ให้สมความงามนั้นเลย ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้ว สถานที่สำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราที่เราต้องมานมัสการก็คือวัดโสธรวรวิหารนะคะ มานมัสการหลวงพ่อโสธรเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วนี่เองค่ะ เดี๋ยวตามมานะคะ วัดโสธรวรารามวรวิหาร เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธโสธร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแปดริ้ว ที่ดลบันดาลให้พืชพันธุ์ธัญญาหาร อุดมสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ หน้าตัก 1.65 เมตร สูง 1.48 เมตร พระพุทธรูปองค์นี้ลอยน้ำมาตามแม่น้ำบางปะกง และได้รับการอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดโสธรแห่งนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2313 ก่อนจะเดินทางกลับจากฉะเชิงเทราก็อย่าพลาดแวะซื้อของฝากจากเมืองแปดริ้ว ที่นี่คือร้านขนมเปี๊ยะตั้งเซ้งจัวสาขาแสนภูดาษ ซึ่งเป็นร้านขนมเปี๊ยะเก่าแก่ที่มีมาช้านาน และมีหลายสาขา นี่คือสาขาเปิดใหม่อยู่ที่แสนภูดาษบนถนนใหญ่ที่จะออกจากฉะเชิงเทราไปชลบุรี เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของแปดริ้ว ที่เหมือนยกพระราชวังเกาหลีมาไว้ที่นี่เลยค่ะ 안녕하세요 ที่นี่คือตั้งเซ้งฮวดแสนภูดาษนะคะ พูดผิด
ไม่ใช่ตั้งเซ็งฮวด
ตั้งเซ้งจัว ไม่พูดดีกว่า